นี่ริน ยังไม่ได้ทำความสะอาดบ้านเหรอทำไมของเล่นลูกเกะกะแบบนี้ เล่นแล้วเก็บด้วยนะลูก
ค่ะพ่อ
นี่ค่ะคุณ นี่ค่ะน้ำ
นี่ข้าวไข่เจียวอีกแล้วเหรอ
เออ ก็ตั้งแต่คบกันมา คุณบอกว่าข้าวไข่เจียวฝีมือฉันอร่อยที่สุดไม่ใช่เหรอคะ
คุณทำอย่างอื่นไม่เป็นเหรอ คุณรู้ไหมว่าผมเบื่อ
งั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้ฉันจะหาเมนูอื่นมาทำให้คุณแทนแล้วกันนะคะ
แล้วดูสิ คุณเลี้ยงลูกภาษาอะไร เล่นของเล่นแล้วก็ไม่ยอมเก็บ
เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวฉันจะสอนแกอีกทีนึงค่ะ ลูกเรายังไม่โตอ่ะ คุณใจเย็นๆก่อนนะคะ
แล้วดูสารรูปสิโทรมหน้าก็ไม่แต่ง ซีดเหมือนไก่ต้มเลย เวลาออกไปไหนอ่ะ คุณรู้ไหมว่าผมอายคนอื่นเขา
ฉันขอโทษค่ะ เออคุณ ไม่กินข้าวก่อนเหรอ
ไม่ ผมไปกินข้างนอกดีกว่า แล้วเสื้อสองตัวที่อยู่ในตู้เสื้อผ้า คุณรีดให้ผมด้วย
ได้ค่ะได้
ผมกลับมาต้องเรียบร้อยนะ
ค่ะ ลูก เช้านี้ลูกอยากกินข้าวกับอะไรดี
หนูกินข้าวไข่เจียวค่ะ
เหรองั้นก็กินของพ่อเลยเนาะ
ค่ะแม่
ได้ลูก กินข้าวจ้ะ อร่อยไหมลูก
อร่อยค่ะแม่
กินเยอะๆนะ
แม่คะเล่นกับหนูหน่อยค่ะ
ได้จ้ะลูก ไหนให้แม่เล่นอันไหนลูก
นี่ นี่
อันนี้เหรอ ได้
นี่ลิน ยังไม่ได้ทำความสะอาดบ้านเหรอทำไมของเล่นลูกเกะกะแบบนี้
ทำแล้วค่ะคุณแต่ว่าเมื่อกี้ของเล่นลูกลูกยังอยากเล่นอยู่ฉันก็เลยยังไม่ได้เก็บนะคะ
นี่คุณรู้ไหมพวกผมทำงานนอกบ้านเหนื่อยก็เหนื่อยเครียดก็เครียดกลับมาทำไมยังต้องมาเจออะไรแบบนี้อีก
ฉันขอโทษค่ะแต่ว่าฉันเองก็เพิ่งได้พักเองนะคะ
ผมไม่เชื่อคุณหรอก แล้วเนี่ยไม้ถูพื้นทำไมคุณไม่เก็บ คุณน่ะก็แค่เลี้ยงลูกอยู่บ้านทำความสะอาดบ้านนิดๆหน่อยๆทำแค่เนี้ยให้มันเรียบร้อยหน่อยไม่ได้หรือไง
ขอโทษค่ะ ยิ้มมาช่วยแม่เก็บของเล่นก่อนลูก
ค่ะแม่
คุณ ฉันเห็นว่าคุณลืมสูตรไว้ข้างบนน่ะก็เลยเอามาให้
เออ นี่อะไรคุณนะ ไม่ไข่เจียวก็ปลาทู
ก็ปลาทูอ่ะมันทำง่ายมีประโยชน์อีกอย่างนะเวลาคุณกินเข้าไปอ่ะช่วงเช้ามันจะได้ไม่ต้องเสียดท้องไง
เมนูสิ้นคิดจริงๆ
เออเดี๋ยวก่อนสิคุณ พอดีแม่ฉันไม่ค่อยสบายนะพรุ่งนี้ก็วันหยุดคุณแล้วฉันขอกลับบ้านหน่อยนะ ยังไงฝากดูแลลูกด้วย วันอาทิตย์ฉันก็กลับมาแล้ว
ก็แล้วแต่คุณแล้วกันยังไงก็ฝากหวัดดีแม่คุณด้วย
เข็ม
ก็นึกว่าใครที่ไหนลินนี่เอง ทำไมมาบ้านฉันไม่โทรบอกก่อนล่ะ
ก็พอดีฉันรีบนะ ก็เลยไม่ได้โทรบอก เออ ฉันขอมานอนด้วยสักสองคืนได้ไหมอ่ะ
โอ้ยลินจะมานอนกี่คืนก็ได้จ้ะ ห้องที่บ้านฉันว่างเยอะแยะ
ขอบใจมากเลยนะเข็ม
เอ้า นี่พกกระเป๋ามาทะเลาะกับพี่หนึ่งมาละสิ
เปล่าหรอกไม่ได้ทะเลาะกันหรอก แต่ฉันแค่รู้สึกไม่สบายใจอ่ะ เวลาที่พี่หนึ่งเขากลับมาก็หาว่าฉันอ่ะทำงานบ้านก็ไม่เรียบร้อยดูแลลูกก็ไม่ดี ฉันแค่ รู้สึกลำบากใจนะเข็ม
ลินไม่ต้องเครียดไปนะลินนะทำหน้าที่ที่ดีที่สุดแล้ว มีอะไรก็ค่อยๆพูดกัน พี่หนึ่งเขาอาจจะเครียดมาจากที่ทำงานก็ได้
จ้ะ ฉันก็พยายามคิดเหมือนเข็มนี่แหละ
ดีแล้วล่ะที่มาหาฉัน ลินก็พักที่นี่จนกว่าลินจะสบายใจแล้วค่อยกลับบ้านก็ได้
ขอบใจมากนะเข็มนะ
ไปะเข้าบ้านเถอะกระเป๋าหนักวะเนี่ย มาถือให้ วันนี้ฉันทำกับข้าวเยอะแยะเลยนะ
พ่อ พ่อ หนูหิวข้าว
อืมไปบอกให้แม่ทำให้ไป
แม่ไม่อยู่ไม่ใช่หรอ แม่ไปหาคุณยายค่ะพ่อ
เออไป พ่อทำมาให้ละ
พ่อขาทำไมมันดำอย่างเงี้ย
เออกินกินไปเถอะนะลูก
หนูกินไม่ลงค่ะพ่อ
อย่างนั้นเดี๋ยวไปกินก๋วยเตี๋ยวข้างนอกดีกว่าปะ
ค่ะพ่อ พ่อขาเล่นกับหนูหน่อย
พ่อกำลังถูพื้นอยู่อะลูก
พ่อขานี่คือตัวอะไร
พ่อไม่รู้พ่อเหนื่อยเดี๋ยวว่ากันนะ
พ่อขานี่คือตัวอะไรเหรอคะ พ่อไม่เห็นเหมือนแม่เลย
ลูกรู้จักดอกนี้ไหมบานเย็น เอาเหรอแล้วอันนี้ล่ะดอกนี้ลูกรู้จักไหม
แม่กลับมาแล้ว
จ้า
คุณแม่เป็นไงบ้างอะ
ก็ดีขึ้นแล้วค่ะ นี่ดูกุ้ง
เออคุณ ผมว่าคุณแต่งตัวแบบนี้น่ารักดีนะ
ค่ะ ยิ้ม อันเนี้ยตัวอะไรเนี่ย
จระเข้
จระเข้เหรอ
เออ คุณ ผมขอโทษเรื่องที่ผ่านมานะ ผมคิดว่าผมอะเหนื่อยอยู่ฝ่ายเดียว แต่ที่จริงแล้วอะคุณก็เหนื่อยเหมือนกัน
ไม่เป็นไรค่ะ
เอาอย่างนี้เดี๋ยวเย็นเนี้ยเราไปซื้ออาหารทะเลกันไหมผมอะคิดถึงน้ำจิ้มฝีมือคุณอะ
ก็ได้ค่ะ
เย้ หนูได้กินกุ้งแล้ว